นี่อะไร
กระโดดกระโดดเลย โอเค ต่อไปเป็นสิงโต
นี่ที่ใจ
เก่งมาก ต่อไปเป็นเรือใบ เรือ
ต่อไปนี่
กระโดดดิ ต่อไปเป็นนกฮูก
โอ้ นี่เลยนี่เลย
ยืนเลยไปยืนเลย เย่ ต่อไปเป็นแมงกะพรุน
ตัวไหน ตัวไหน
แมงกะพรุนอยู่ไหน
ตัวไหน เนี่ย
กระโดดไปเลย ต่อไปเป็นเฮลิคอปเตอร์
ตัวไหน เอ็นี่ย
โอเค ต่อไปเป็นเจ้าลิง
ที่นี่นะไหน ตอนนี้อยู่ไหน ที่ตอนนี้นี่
เอาเลย เย้ ต่อไปเป็นยีราฟ
นี่นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่นะหนูนี่
อันนี้ม้าลาย ยีราฟอยู่ข้างหลัง
นี่
ใช่ เอาไปยืนที่ยีราฟ
เดี๋ยวนี่
แสง
นี่นี่ยนี่
ใช่ยีราฟอยู่ตัวนั้น สิงโต
นี่นี่
โอเค หมา เต่า
นี่นี่
เย้ ต่อไปเป็นรถตู้
นี่นี่รถนี่ รถตู้
อันนี้รถยนต์ รถตู้อยู่ไหน
ตู้ไหน รถตู้นี่
ใช่ มายืนรถตู้ โอเค เหนื่อยยังครับ
ไอ้
เหนื่อยยังนั่งพักก่อนนั่งพัก นอนนอนนอน นอนลงไปนอนลงไป สบายจัง โอ้โห สบายจังเลย
เอ็ม เอ็มนี่
มีอะไรครับ
เอ็ม